สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชม ช่อง เจ อาร์ Channel นะครับช่องหวยฟรีนะครับวันนี้เราก็มาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้จะเป็นสูตรสองตัวล่างตรงนะครับเอามาฝากกันให้พิจารณาดูนะครับในงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคมนะครับ เป็นสูตรสองตัวล่างตรงนะครับเป็นสูตรใหม่นะครับสถิติเข้ามาห้างวดติดนะครับ จับคู่กันก็จะได้เก้าคู่ชุดนะครับหลักละสามตัวนะครับ ถ้าในเก้าคู่ชุดนี้นะครับถ้า เอาตามแต้มรวมก็จะเหลือคู่เดียวนะครับที่เป็น ตัวเด่นนะครับตัวเน้นนะครับในสูตรนี้ ก็ลองมาพิจารณาดูนะครับก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันก่อนนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมหรือว่าถ้าจะนำไปใช้นะครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ก็ดุลพินิจการตัดสินใจนะครับก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมนะครับ เพราะว่าสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับอนาคตนี่ไม่มีใครรู้นะครับว่ามันจะออกตัวไหน เราต้องมาลุ้นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามสูตรหรือไม่นะครับ รับชมแล้วถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ เจ อาร์ Channel หวยฟรีนะครับทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสูตรนี้นะครับสองตัวล่างตรงนะครับงวดแรกที่เริ่มเข้ามานะครับจากงวดที่ออก ศูนย์เจ็ด นะครับคำนวณจาก สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ เส้นสีแดงนะครับเป็นหลักสิบนะครับหลักสิบเราก็จะใช้หลักหน่วยล่างนะครับมาบวกหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง แล้วก็ หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับแล้วก็หลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่สอง เจ็ดบวกแปดเป็นสิบห้า สิบห้าบวกสองเป็นสิบเจ็ดนะครับได้เลขเจ็ดนะครับตัวแรก ตัวแรกเพิ่มหนึ่งนะครับหรือว่าบวกหนึ่งนะครับได้เลขแปด แปดบวกสองนะครับ ก็จะเป็นสิบนะครับได้เลขศูนย์นะครับเอาตัวท้ายนะครับเจ็ดแปดศูนย์นะครับหลักสิบ หลักหน่วยใช้หลักสิบของเลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับบวกกันสามครั้งนะครับ แล้วก็มาบวกด้วยหลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับ หลักสิบ เลขหน้าครั้งที่หนึ่งคือเลขสี่นะครับสี่บวกกันสามครั้งก็จะเป็นสิบสอง สิบสองมาบวกหกเป็นสิบแปดนะครับได้เลขแปด สูตรนี้นะครับลดหนึ่งแต้มเพิ่มหนึ่งแต้มนะครับลดหนึ่งได้เจ็ดนะครับเพิ่มหนึ่งได้เก้า เจ็ดแปดเก้านะครับจับคู่กันก็จะได้เก้าคู่ชุด เดี๋ยวตอน ท้ายนะครับงวดสุดท้ายนะครับ ที่เราจะมาลุ้นกันค่อยมาจับคู่ดูนะครับ ผลรางวัลที่ออกนะครับของงวดต่อมาหนึ่งมีนาคมออกศูนย์หกหนึ่ง เก้าศูนย์ห้านะครับสองตัวล่างออกศูนย์เจ็ด หลักสิบล่างนะครับตัวที่เข้ามานะครับคือเลขศูนย์ หลักหน่วยคือเลขเจ็ด เรามาดูต่องวดต่อมานะครับ หลักหน่วยล่างคือเลขเจ็ดนะครับเจ็ดมาบวกสองเป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบนะครับได้เลขศูนย์ ตัวแรกบวกหนึ่งนะครับก็จะได้เลขหนึ่ง หนึ่งบวกสอง ได้เลขสาม ศูนย์หนึ่งสามนะครับ หลักหน่วยนะครับ เลขสามนะครับหลักสิบเลขหน้าครั้งที่หนึ่งบวกกันสามครั้งก็จะได้เก้า เก้ามาบวกสี่เป็นสิบสามนะครับได้เลขสาม ลดหนึ่งนะครับได้เลขสองเพิ่มหนึ่งได้เลขสี่ สอง สาม สี่นะครับ เรามาดูผลรางวัลที่ออกนะครับของงวดต่อมา สิบหกมีนาคมออกเจ็ด สาม เจ็ด แปด หก เจ็ดนะครับสองตัวล่างออกศูนย์ สาม หลักสิบล่างตัวที่เข้ามานะครับคือเลขศูนย์ หลักหน่วยคือเลขสาม งวดต่อมานะครับ หลักหน่วยล่างคือเลขสามนะครับสามมาบวกเก้าเป็นสิบสอง สิบสองบวกแปดเป็นยี่สิบนะครับได้เลขศูนย์ ตัวแรกบวกหนึ่งนะครับได้เลขหนึ่ง หนึ่งบวกสองนะครับได้เลขสาม ศูนย์หนึ่งสามนะครับ หลักหน่วยนะครับ สี่บวกกันสามครั้งนะครับสี่ สาม สิบสอง สิบสองมาบวกเก้าเป็นยี่สิบเอ็ดนะครับได้เลขหนึ่ง สิบเอ็ดลดหนึ่งเหลือสิบนะครับได้เลขศูนย์ สิบเอ็ดเพิ่มหนึ่งเป็นสิบสองนะครับได้เลขสอง จับคู่กันก็จะได้เก้าคู่ชุดนะครับ เรามาดูผลรางวัลที่ออกนะครับของงวดต่อมา หนึ่งเมษายนนะครับออกเก้าเจ็ดศูนย์หกหนึ่งแปด สองตัวล่างออก หนึ่งศูนย์นะครับหลักสิบล่างนะครับตัวที่เข้ามา คือเลขศูนย์หลักหน่วยโทษที หลักสิบคือเลขหนึ่งหลักหน่วยคือเลขศูนย์นะครับ เรามาดูต่องวดต่อมานะครับศูนย์บวกห้าบวกศูนย์นะครับได้เลขห้า ตัวแรกเพิ่มหนึ่งนะครับได้เลขหก หกเพิ่มสองนะครับได้เลขแปด หลัก หน่วยนะครับ สามบวกกันสามครั้งนะครับก็จะได้เก้า เก้ามาบวกแปดนะครับเป็นสิบเจ็ดนะครับได้เลขเจ็ด ลดหนึ่งนะครับได้เลขหกเพิ่มหนึ่งได้เลขแปดนะครับหกเจ็ดแปด เรามาดูผลรางวัลที่ออกนะครับของงวดต่อมานะครับสิบหก เมษายนนะครับ ออกสามเก้าห้า เก้าหนึ่งเก้า สองตัวล่างออกห้าแปดนะครับหลักสิบล่างตัวที่เข้ามาคือเลขห้า หลักหน่วยคือเลขแปดนะครับ งวดต่อมานะครับ แปดนะครับบวกสี่เป็นสิบสอง สิบสองบวกแปดเป็นยี่สิบนะครับได้เลขศูนย์ เพิ่มหนึ่งนะครับตัวแรกแล้วก็ตัวนี้ให้เพิ่มสองนะครับก็จะเป็นสามนะครับได้ศูนย์ หนึ่ง สาม หลักหน่วยนะครับหลักสิบเลขหน้าครั้งที่หนึ่งคือเลขห้านะครับบวกกันสามครั้งก็เป็นสิบห้า สิบห้ามาบวกสามเป็นสิบแปดนะครับได้เลขแปด ลดหนึ่งได้เจ็ดนะครับเพิ่มหนึ่งได้เลขเก้า หลักสิบได้ศูนย์ หนึ่ง สามนะครับหลัก หน่วยได้เจ็ด แปด เก้านะครับ เรามาดูผลรางวัลที่ออกนะครับของงวดวันที่ สองพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ หก ห้า แปด หก สี่ สอง สองตัวล่างออกศูนย์ เก้านะครับ หลักสิบล่างนะครับตัวที่เข้ามาคือเลขศูนย์หลักหน่วยคือ เลขเก้านะครับ อันนี้เป็นสถิติที่ผ่านมานะครับห้างวดที่ผ่านมา ทีนี้เรามาดูนะครับ เรามาดูของงวดนี้นะครับ ของงวดนี้นะครับเส้นสีแดงนะครับหลักสิบนะครับหลักหน่วยล่างคือเลขเก้านะครับ เก้าบวกศูนย์ เก้าบวกห้านะครับเป็นสิบสี่นะครับได้เลขสี่ ตัวแรกนะครับ เพิ่มหนึ่งนะครับได้เลขห้า บวกหนึ่งแล้วก็บวกสองนะครับได้เลขเจ็ด ได้สี่ ห้า เจ็ดนะครับที่หลัก สิบนะครับ หลักหน่วยหลัก สิบเลขหน้าครั้งที่หนึ่งคือเลขเจ็ดนะครับบวกกันสามครั้งเจ็ด สามก็เป็นยี่สิบเอ็ดนะครับ ยี่สิบเอ็ดมาบวกหนึ่งเป็นยี่สิบสองนะครับได้เลขสอง ลดหนึ่งได้เหลือหนึ่งนะครับเพิ่มหนึ่งได้เลขสามนะครับหนึ่ง สอง สามนะครับหลักหน่วย เดี๋ยวเรามาจับคู่ดูนะครับงวดนี้ สี่ ห้า เจ็ดนะครับ หลักหน่วยหนึ่ง สอง สามนะครับ ทั้งหมดนะครับก็จะมี สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สาม นะครับ ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สาม นะครับ เก้าคู่ชุดนะครับ ถ้าในเก้าคู่ชุดนี้นะครับถ้าเรา เอาแต้มรวมมาตัดนะครับมาคัดดูนะครับแต้มรวมงวดนี้ก็จะมีแต้ม แต้มชนนะครับก็จะมีอยู่ สี่แต้มนะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่นะครับแต้มศูนย์แต้มหนึ่งแต้มสองแต้มสี่ อันนี้แต้มห้านะครับไม่มีนะครับแต้มหกไม่มีแต้มเจ็ดไม่มีนะครับแต้มหกแต้มเจ็ดแต้มแปดไม่มีนะครับแต้มแปดแต้มเก้าไม่มีนะครับมีคู่เดียวนะครับคือแต้มศูนย์นะครับ จะมาไหมจะเป็นไปตามแต้มตามสูตรหรือไม่นะครับท่านผู้ชมก็ลองไปวิเคราะห์ดูนะครับ ว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือเปล่านะครับ ก็ลองไปพิจารณาดูนะครับผมเป็นแนวทางนะครับในงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองห้าหกห้า นะครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ Jr. Channel หวยฟรีนะครับทาง YouTube นะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ